ล้างหน้า
มันไอ้ฟันงงอะไรงงอะไรวะ
เป็นตอนนี้กูบอกแล้ว
มันแค่การแซวเล่นเล่น
แฟนเห็นแฟน
เฮ้ยอย่าอัดเย็นเลยอย่าอัดเย็น
อะไรอะไร
พร้อมทำไม
อะไร
เฮ้ยอ๋อมองอะไร
อะไร แต่ต่อยไว้
เริ่มนะครับ เอวาสีม่วง SANFUN สีขาวเขียวครับ ผู้ตัดสินฝั่งนี้สัพยาอุ่นแพง ฝั่งโน้นครูเบลชื่ออะไรไม่รู้
มานี่มาหาพี่น้อง
เดี๋ยวขอเสื้อตัวก็ได้
เอวาและชื่อเสร็จแล้วขอด้วยนะครับฝ่ายจัด SANFUN
ไอ้ปั๊ก
ไม่เจออยู่ดี
ปักติด
เอามันไปดู เอากลับไปพบไก่ไหนแล้วกันนะกูเพิ่งชวนไปกินข้าววันนี้เอง
อยู่รู้แต่เป็นเป็นหัวสองเขาเนี่ย
กูก็เพิ่งชวนวันนี้แหละ
ไปไม่ได้ไม่ไป
ไม่บอกเดี๋ยวสอบ ไม่ได้สอบนะ สอบเขาแล้วเขาหลอก สอบวันนี้สอบกันแล้ว กลับบ้านไปแล้วกลับไปเที่ยว
ไหนกูจะมา
รถไฟรถไฟ การไม่มาดู ไม่มาดูรถไฟ อยู่โรงเรียนมัน
ไม่ได้
ไม่ได้เก็บ
ม่วงที่นอน
บอกก่อน มันไม่มีแม็กยัด
น้องเอวาหมายเลขหกสิบหกครับ ยังไม่ได้ รายชื่อยังไม่มา ยิงไกลโอ้โหปาดได้ครับผู้สาประตูของSANFUN จานฟันจริงไหมลูกนี้ น้องเอวา ออกกลางมาเจ็ดสิบเจ็ด กระชากไปก็หกสิบหก
ขายอะไรเนี่ย ขายอะไรวะ ไม่เอา ของใครเนี่ยคนนี้ของใครเนี่ย
เอกราชไม่ทันครับ สาวตูน้องเอวา
บอกว่าถ้ามีเสื้อนะผมไปนอนแล้ว
สารฟันเอกราชสิริเวชเปลี่ยนออกขวาไป บอลมาที่เอกราชสิริเวช เอกราชกระชากหนี น้องเอวาเคลียร์ออกมา โฉกคืนไปได้ครับตรงนี้เอกราช มาที่เอกราชคือเอกราชแตะกระชาก เบียดไปแม่ลูกนี้ สารฟัน น้องเอวาเปิดไกลมาแม่ตรงนี้ สารฟันเข้ามาตัดบอลได้มาที่เอกราชสิริเวชเอกราชเบียดไป เอกราชจ่ายติดครับแม่ตรงนี้ เข้าสกัดฟาวครับตรงนี้หมายเลขสิบสอง อภิชาติเกตนิ่ม ฟรีคิกของระหว่างน้องเอวา เปิดเสนมาชาวกำแพงลองฟังสัญญาณนกหวีด มีสิบแปดกับหกสิบหกครับ โอ้โหประตูปัดได้ครับ สุรชัยอินทพงศ์สรศักดิ์อินทพงศ์ครับ เขี่ยทิ้งยาวออกมา เก้าสิบเก้า ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ ครึ่งเวลาแรก เขี่ยออกไปทางฝั่งขวาครับวิษณุซ่อนกลิ่น วิษณุ ทุ่มมา ให้กับอภิชาติเกตนิ่มอภิชาติมาเอกราชสิริเวช เอกราชบัง ไปทางแคบได้ครับเอกราชเจียมหนีมา ไม่มีพื้นที่
เอาบอกน้ำขวดสีเขียวน้ำขวด น้ำเบียร์ น้ำเปล่าครับผม
อภิชาติเกตนิ่มทุ่มไป พรเทพเกี่ยวออกซ้ายมา หรือว่าอภิชาติเพิ่มสุขอภิชาติ แต่ทุ่มครับอภิชาติเพิ่มสุข อภิชาติทุ่มเข้ากลางมา ทีมออกข้างมาให้อภิชาติซ่อนเกตนิ่มคือหลังให้สรศักดิ์อินทพงศ์สรศักดิ์จ่ายแต่พรเทพสอดออกขวา โอ้นี่ น้องเอวาเขี่ยยาวมา โตลงโมกันอยู่ เบียดชิงจังหวะ มาด้านข้าง ผู้สินเป่าฟาว จังหวะสองไม่ได้เปรียบ สายยาวมา ตัดยาวมาหม่งทิ้งเคลียร์ได้ครับอภิชาติเกตนิ่ม น้องเอวาพลิกมาได้ไหม จิ้มคืนหลังมาให้เก้าสิบเก้าตวัดตวัดออกซ้ายไป หกสิบหก ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับตรงนี้ เริ่มตั้งเกมใหม่ครับทุกฝั่ง สารฟัน อ่อนเทศตวัดเอาขวาเติมไปทันไหมลูกนี้ วิษณุซ่อนกิน เปิดมาติดบล็อก ยกมา ให้มาที่อภิชาติเพิ่มสุขเอา น้องเอวาโต้กลับมา โอ้โห หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลขห้าครับ วิษณุซ่อนกิน ยิงประตูให้สารฟันขึ้นนำมานะครับ หนึ่งต่อศูนย์ อ๋อประตูคว้าไว้ได้ครับลูกนี้ ธันวาโพน้อยธนิตครับธนิตโพน้อย น้องเอวา ยี่สิบ ขวาไปทีนึง ต่อบอลมาทางกากขวาขอคืนไป โอ้โหลูกนี้โยกหลอก เกียร์ออกซ้ายยาวไป ยิงไกลแม่ลูกนี้ เสร็จพวกเดียวกัน ไปไกลแล้วไหมลูกนี้ โดนเจ็ดสิบเจ็ดเคลียร์ทิ้งมาบอลทุ่มของทางฝั่งสารฟันครับอภิชาติเพิ่มสุขไม่ทุ่ม ให้กองหลัง อภิชาติเกตนิ่มอภิชาติเกตนิ่มอภิชาติทุ่มไกลไป ไหลออกขวา ยิงไกล ข้ามคานครับลูกนี้ พรุ่งนี้เริ่มคู่แรก เหมือนเดิมครับเก้านาฬิกา บอลออก น้องเอวาทุ่มตั้งเกมใหม่ ขวามาให้ยี่สิบ เก้าสิบเก้า
ที่รถได้เอาเสื้อกันมาบ้างครับ
ครับแล้วผู้ตัดสินจับพยาวนแพงความรู้มือหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกผลปรากฏว่าสารปั้นครับเสื้อเขียวขาวนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์จากหมายเลขห้าครับวิษณุซ่อนกลิ่น พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ